ทั้งคู่ก็ต่างเข้าไปในตำแหน่งของตัวเองได้แล้วครับ มันคือกัปปุริจสึนั่นเอง แจ็คฝังเคียวลงไปในกล้ามเนื้อเพชรของซูคุเนะขณะเดียวกันซูคุเนะก็ใช้มือดึงกระดูกซี่โครงของแจ็คเหมือนมาวาชิอยู่ครับ แขนล็อกกันไว้ กรามก็เช่นกัน
อี
เขาดึงซี่โครงของแจ็คแล้ว และกำลังทุ่มด้วยท่าอาบาเรนาเงะ เขาหยุดทุ่มเหรอ ฮะ เกิดอะไรขึ้น
ไม่ได้หยุดทุ่ม แต่ทุ่มไม่ได้ต่างหาก ก็การไปโดนตรงนั้นนี่นะ กล้ามเนื้อทาพิเซียส เมื่อต้องยกน้ำหนักมันเป็นกล้ามเนื้อที่แรกที่ถูกใช้งาน ด้วยเหตุนั้นเมื่อซูคุเนะกำลังจะทุ่มแจ็คแน่นอนว่ากล้ามเนื้อพาพิเซียสของเขาจะเป็นกล้ามเนื้อที่แรกที่ถูกใช้งาน แต่ณจังหวะนั้นกล้ามเนื้อพาพิเซียสนั้นดันมาอยู่ในปากของแจ็ค
ซูคุเน่ผลักแจ็คออกไปเหรอ
โว้นั่นไงโดนกัดอีกแล้ว ทุย แจ็คเป็นฝ่ายคุมเกมแล้วไม่มีกล้ามเนื้อพาพิเซียสก็ไม่มีทางทุ่มได้หรอกจะปล่อยให้โดนกัดตรงนั้นไม่ได้เด็ดขาด
สิ่งที่เราเพิ่งได้เห็นกันไปในสนามต่อสู้ใต้ดินโครากุเอ็นแห่งนี้ใช่เป็นภาพที่น่าสยดสยองจริงๆเลยครับ แจ็คตั้งท่าหมอบต่ำลงอีกครั้งเขาลดส่วนหัวให้ต่ำลงและต่ำลง มือทั้งสองข้างจะหลดไปอยู่ที่พื้นนี่คือวิธีการต่อสู้ของสัตว์ร้ายมนุษย์ผู้นี้วิวัฒนาการกลายเป็นสัตว์สี่เท้าไปซะแล้ว แจ็คนี่คุณจะหวนคืนศิลปะการต่อสู้ที่พัฒนาแล้วของพวกเราไปสู่การต่อสู้แบบดีๆแบบดั้งเดิมเหรอ แจ็คเตะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าพวกเราคงลืมกันหมดแล้ว แต่แจ็คนั้นเป็นนักอัดคนมาตลอดตั้งแต่แรกอยู่แล้ว